โค้ชสตอรี่อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลประจำสัปดาห์อยู่ผมบอลเศรษฐวัฒน์จาก channel ลิเวอร์พูลเทเลแฟนคลับข่าวแรกครับทุกคนแฮร์รี่แม็กไกวร์ฮีโร่ช่วยผีดับโคเปมอบประตูชัยนี้แด่ตำนานปีศาจแดงผู้ล่วงลับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังจอมคอนเทนต์ของแมนยูไนเต็ดเปิดใจครับหลังทำประตูชัยช่วยทีมปีศาจแดงเฉือนชนะโคเปนเฮเก้น 1-0 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A เมื่อคืนที่ผ่านมาครับในเกมดังกล่าวแฮร์รี่แม็กไกวร์จัดการโขกประตูชัยให้ต้นสังกัดได้สำเร็จแถมช่วงนาทีสุดท้ายตอนทดเจ็บโคเปนเฮเก้นได้จุดโทษแต่ดันยิงไปติดเซฟของอังเดรโอนาน่าจบเกมแมนยูไนเต็ดคว้าชัยแบบหวุดหวิดทำให้ทีมเก็บ 3 แต้มแรกในรอบแบ่งกลุ่มได้สำเร็จแม็กไกวร์กล่าวครับว่าเราต้องมีความเฉียบคมมากกว่านี้และยิงประตูที่ 2 ให้ได้เรามีโอกาสได้เล่นเกมสวนกลับหลายครั้งเราไม่ให้พวกเขาได้มีโอกาสมากนักในครึ่งหลังเราลงมาเล่นในครึ่งหลังด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีกว่าเดิมมันเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆก่อนที่แม็กไกวร์จะทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับว่านี่เป็นหนึ่งในเกมที่ถูกลิขิตเอาไว้แล้วเราได้รับชัยชนะที่มีความหมายมากๆเรามีจังหวะการเซฟที่สุดยอดในนาทีสุดท้ายและเราขอมอบชัยชนะนี้และผมขอมอบประตูนี้ให้เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันและครอบครัวของท่านมันเป็นช่วงสุดสัปดาห์ที่แสนยากลำบากสำหรับเราการต้องสูญเสียคนอย่างเซอร์บ๊อบบี้มันส่งผลกระทบต่อสโมสรและภายในห้องแต่งตัวของทีมเราภูมิใจจริงๆที่เราสามารถช่วยทีมคว้าชัยชนะเพื่อมอบให้ท่านในค่ำคืนนี้อะไรครับแฮร์รี่แม็กไกวร์มาที่ข่าวต่อไปครับทนายของโตนาลี่หวังต่อรองโทษแบนที่เหลือ 10 เดือนทนายความของซานโดโตนาลี่เจรจาต่อรองกับอัยการสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีเพื่อขอลดโทษแบนของแข้งนิวคาสเซิลให้เหลือเพียง 10 เดือนเท่านั้นจากการที่โตนาลี่ส่อแววจะโดนลงโทษแบนจากข้อหาละเมิดกฎการพนันด้วยระยะเวลา 1 ปีหรือ 12 เดือนครับแต่ทนายความของนักเตะกำลังพยายามต่อรองเพื่อให้โทษแบนเหลือแค่ 10 เดือนเท่านั้นโดยสปอร์ตมีเดียสื่ออิตาลีรายงานว่าทนายของโตนาลี่มีกำหนดเข้าพบจูเซปเป้ซิเน่อัยการของสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีที่กรุงโรมครับเพื่อเจรจาต่อรองคำรับสารภาพและหวังว่าอดีตแข้งเอซีมิลานจะได้รับการลดหย่อนโทษแบนในครั้งนี้ซึ่งเหตุผลที่ทนายของโตนาลี่ต้องการให้นักเตะลดโทษแบนเหลือแค่ 10 เดือนเพราะจะทำให้โตนาลี่มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ในฤดูกาล 2024-25 พร้อมกับเพื่อนร่วมทีมนิวคาสเซิลแต่หากเขาโดนโทษแบนตามคาด 12 เดือนจะทำให้กองกลางทีมชาติอิตาลีพลาดช่วงเริ่มต้นซีซั่นกับทีมนาน 2 เดือนฝากนิดนึงครับทุกคนกิจกรรมแจกหนักแจกจริงประจำเดือนตุลาคมฟรี iPhone 15 Pro Max แจกทุกวันแจกทุกคืนแถมเข้ากลุ่ม Exclusive ฟรีมีทุกวันตลอดเดือนตุลาคมนี้มาที่ประเด็นสุดท้ายครับทุกคนบิ๊กแมตช์นอกสังเวียนหงสิงห์เปิดศึกพร้อมลุยแย่งตัวกอนซาโลเสริมแนวรุกลิเวอร์พูลและเชลซี2ทีมยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจนิโคล่ากอนซาเลสสตาร์ของฟิออเรนติน่าเสริมแนวรุกขณะที่ประธานสโมสรไม่มีความคิดจะขายนักเตะ ลิเวอร์พูลทีมดังจากศึกพรีเมียร์ลีกมีกระแสข่าวกับนักเตะเกมรุกหลายคนเพื่อเข้ามาแทนที่โมเมดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์หากย้ายไปหาความท้าทายกับลีกตะวันออกกลางในอนาคตโดยหนึ่งในเป้าหมายคือนิโคลัส กอนซาเลสส่วนทางเชลซียังคงต้องการดาวยิงรายใหม่เข้ามาเสริมทัพเช่นกันจึงส่งผลให้เกิดการแย่งชิงนอกสนามอีกครั้งขณะเดียวกันกัสเซต้าเดลโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่าร็อกโค คอมมิโซประธานสโมสรจะไม่ขายปีกตัวเก่งออกจากทีมไม่ว่าจะตลาดซื้อขายเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์ 2024 ก็ตามแต่อย่างไรก็ตามหากติดตามกันดีๆทั้งเชลซีและลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมจะสู้ราคาให้คอมมิโซใจอ่อนขายนักเตะออกจากทีมเช่นกันและนี่คือข่าวทั้งหมดของโค้ชสตอรี่ทุกวันพุธและศุกร์มาอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจกับผมบอลเศรษฐวัฒน์กันครับ